สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ EP ที่ 3 นะคะ เมื่อวานนี้คุยไปเรื่องเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปให้ใคร ไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตามนะคะ แต่ถ้าจำเป็นล่ะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้บัตรประชาชนเรานะคะ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลขอดูขอเก็บขอรวบรวมใช้ตัวสำเนาบัตรประชาชนเรา เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ถ้าเราจำเป็นต้องให้นะคะ มี 2 เรื่องที่ต้องรู้ อันที่ 1 คือเวลาคุณ Copy หรือคุณสำเนาให้ใครไปคุณควรจะขีดข้อมว่าคุณใช้ไปเพื่อองค์กรใด บริษัทใดห้างร้านใด เวลาที่มีประเด็นปัญหาว่าเขานำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือทำข้อมูลชุดนี้ของเราหลุดรั่วไหลไป หรือมันหายไปหรือเอาไปพับถุงกระดาษอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้รู้ว่าอ้าวอันนี้เราให้กับองค์กรใดไปนะคะ ในฐานะเขาเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวบัตรประชาชนชุดนี้ของเราด้วยนะคะ เพราะนั้นก็ขีดข้อมไว้แล้วก็เขียนชื่อไว้ว่าใช้สำหรับองค์กรใดนะคะ และเรื่องที่ 2 ที่ท่านต้องรู้ก็คือว่าสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยใช้แค่หน้าแรกหน้าเดียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หน้าที่ 2 นะคะ 22 มีนา 2556 10 ปีที่แล้วนะคะกรมการปกครองได้ออกตัวประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าการสำเนาบัตรประชาชนนะคะให้สำเนาตัวบัตรประชาชนแค่หน้าแรกหน้าเดียว เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นสมาร์ทการ์ดแล้วนะคะ สมัยก่อนที่ต้อง Copy 2 หน้า เพราะว่าตัววันหมดอายุของบัตรประชาชนนะคะมันอยู่ด้านหลังของบัตรประชาชนเขาก็เลยต้อง Copy หน้าหลัง แต่ตอนนี้สมาร์ทการ์ดทุกอย่างมันใช้ข้อมูลบนหน้าแรกหน้าเดียวได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้น Copy แค่หน้าแรกหน้าเดียวนะคะนี่แล้วไอ้หน้าที่2เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะ หน้าที่ 2 มันจะมีตัวเลขชุดหนึ่งนะคะให้ดูอันนี้เป็นบัตรหมดอายุแล้วของ Mayuree นะคะ ตัวนี้คือเรียกว่า Laser ID หรือ Laser Code นะคะ มันจะเป็นชุดตัวเลขที่มันออกมาตั้งแต่โรงพิมพ์แล้วค่ะ ตัวเลขชุดแรกนะคะที่เป็นตัวอักษรนะคะ มันคือรหัสของชิปการ์ดนะคะ ตัวชุดที่ 2 ที่เป็นตัวเลขยาวๆประมาณ 7 ตัวเนี่ยค่ะ คือรหัสของกล่องของชิปการ์ดชุดนี้ที่กรมการปกครองส่งให้สำนักงานเขต หรือส่งให้อำเภอใดอำเภอหนึ่งนะคะ เป็นตัว control ของเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะ และตัว2ตัวหลังเนี่ยค่ะ ก็คือว่าในลำดับกล่องนั้นน่ะบัตรนี้เป็นบัตรเลขที่เท่าไหร่นะคะ เวลาเราไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ เขาก็จะหยิบบัตรตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ทำข้อมูลเราอยู่บนบัตรหน้าแรกนะคะ มันจะมีเลข 13 หลักและข้อมูลของเราอยู่ และข้างหลังมันจะเป็นชุดควบคุมนะคะ ก็คือ laser code ตัวนี้ค่ะ ก็คือรหัสควบคุมของบัตรประชาชนชุดนี้อีกทีหนึ่งนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ธุรกิจโดยทั่วไปเวลาที่เราทำสัญญาซื้อขาย ติดต่องานนะคะ หรือว่าใบมอบอำนาจหรือสมัครงานนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว laser code ตัวนี้นะคะ มันใช้แค่ตัวหน้าแรกหน้าเดียวเพียงพอแล้วนะคะสำหรับบางหน่วยราชการเท่านั้นนะคะ ที่ต้องการยืนยันหรือพิสูจน์ตัวตนของเจ้าของบัตรจริงๆนะคะ เขาจะถามตัว laser code ตัวนี้นะคะ เขาจะมีการขอเก็บข้อมูลส่วนบุคคลตัวนี้เพิ่มนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะอยากจะใช้สิทธิ์บางประการกับหน่วยราชการนะคะ เขาก็จะมีการให้เรากรอกอยู่ประมาณ 4 เรื่องนะคะ หลักๆเลยที่เขาจะใช้ในการตรวจสอบนะคะ ชื่อนามสกุล ตัวรหัส 13 หลักนะคะ วันเดือนปีเกิด และก็ laser code ตัวนี้ค่ะ เวลาเขาได้ตัว 4 รายการนี้ไปเรียบร้อยแล้วหน่วยราชการเขาจะทำข้อมูลนี้ยิงข้อมูลไปที่สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ DGA นะคะ DGA จะเป็นฐานข้อมูลในการที่จะคอยเช็คตัวนี้ให้นะคะ เวลาเขาตอบกลับมามันจะเป็นแค่ true or false ใช่หรือไม่ใช่ บัตรนี้ยังใช้ได้หรือตรงกับเจ้าตัวหรือเปล่า หรือบัตรนี้เลข laser code ตัวนี้มันไม่ได้ใช้แล้ว มันอาจจะบัตรหมดอายุไปแล้ว หรืออาจจะเป็นของผู้วายชนม์หรือผู้เสียชีวิตไปแล้วมีการสวมสิทธิ์เข้ามาหรือเปล่านะคะ มันจะมีแค่ประมาณนี้ที่ใช้ในเรื่องของ laser code นะคะนี่มันก็จะมีบางส่วนอีกเหมือนกันค่ะ ที่ต้องใช้ laser code ต่อนะคะ เราจะเห็นแล้วความสำคัญของ laser code มันเป็นยังไงนะคะ บางเรื่องเวลาที่เราไปติดต่อธุรกรรมทางธนาคาร ต้องการใช้ในการพิสูจน์ตัวตน วัตถุประสงค์ของ laser code มีอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อใช้ในการพิสูจน์ตัวตนว่าใช่ตัวเราจริง ๆ หรือเปล่า ใช่เจ้าของบัตรจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ให้กับใครไปมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาข้อมูลชุดนี้ด้วยเหมือนกัน ถึงมันดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันใช้ปลอมแปลงตัวตนได้นะคะ เวลาที่มีการติดต่อทางธนาคารเขาก็จะมีอีก process หนึ่งเหมือนกันที่ใช้ในการพิสูจน์ตัวตนนะคะ ดูถาม laser code ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่า KYC นะคะ กิจกรรม KYC นะคะ Know Your Customer นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะไม่ใช่สัปดาห์หน้าพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ EP ถัดไปนะคะ จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ KYC หรือ Know Your Customer แล้วใช้ตัว Laser Code นะคะ Laser Code ตัวนี้จากหลังบัตรประชาชนนะคะ ในฐานะเราเป็น Data Subject ในฐานะผู้เก็บ ข้อมูลเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล เขาจะต้องทำยังไงกับเอกสารชุดนี้บ้างนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตสวัสดีค่ะ